เย็นวันศุกร์นะคะ พาน้องๆออกมาเดิน อยากให้เห็นพระอาทิตย์ ฟ้าสวยแปลกประหลาดดีค่ะ สวยๆนะ ดูท้องฟ้าค่ะวันนี้ เนี่ย มันเหมือนแบบมีลำแสงออกมาสวยมาก เนี่ย อากาศอบอ้าวนิดนึงนะคะ นี่ตอนเย็น ไป go in the car. ไปแล้วแล้ว let's go. พาหมาหมามาเดินเล่นนะคะ ไอหมู ไป let's go. ไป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 แล้ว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 วิ่งมาเลย ไปแล้วแล้ว go go go. เนี่ย ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เห็นความงามของธรรมชาตินะคะ เป็นอะไรที่แปลก เนี่ย สวยจริงๆนะ วันนี้เลิกงานเสร็จก็กลับบ้าน ก็พาหมาหมาทั้งสามตัวมาอึที่ป่า ปีนี้เขาไม่ปลูกข้าวโพดนะคะ ปีนี้เขาปลูกถั่วเหลือง ก็พามาเดินที่ป่าถั่วเหลืองเนาะ ชีวิตของมาดาม <laughs> วันๆอยู่แต่กับหมานี่แหละค่ะ เนี่ย พาเด็กๆวิ่ง ก็ชอบมาออกกำลังกายค่ะ ไปเลยเลยเสร็จยังลูก หมูหนูเป็นหมานะลูก หนูไม่ใช่วัวควายไปกินหญ้า กินหญ้าอย่างนั้นได้ไงลูก เนี่ยชอบหมาบ้านเนี่ย ไม่รู้ว่าหมาคนอื่นเป็นหรือเปล่าคะ เด็กๆบ้านนี้ชอบกินหญ้านะ เนี่ย กินเยอะมาก เห็นหญ้าไม่ได้เนี่ยโรคจิตหรือเปล่า หรือว่าเขาป่วยหรือเขาเป็นอะไรเขาชอบกินหญ้าค่ะ แล้วก็แบบยืนเคี้ยวเอื้องด้วย นีน่าก็กินกับเขาเหรอลูก มามามา นี้มาม้าหยุด เนี่ย อากาศกำลังเริ่มเย็นแล้วค่ะ เนี่ยพาเด็กๆมา สภาพ เมื่อกี้ฟ้าเริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว นี่ยิ่งสวยกว่าเดิมอีกค่ะ ชอบอะชอบดูบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าเปลี่ยนสี โอเค วันนี้มีแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆอ่ะหมู say goodbye แล้ว bye bye ครับผมเลย bye ครับผม หมู say bye bye ย่าหมูสุดหล่อของแม่ say goodbye เลยอ่ะ สมหญิงอัปเดตอาการสมหญิง สมหญิงยังไม่เสียชีวิตนะคะ หมอบอกว่านางอึดถึกทนมากค่ะ ตอนนี้ให้อาหาร แล้วก็ให้โปรตีนเสริมก็คือไก่อบ อบไก่นะคะ เอาเนื้อไก่ เอาไก่อะไปอบแล้วก็มาให้ผสมกับอาหารให้นางกิน เพื่อว่าเสริมกล้ามเนื้อเสริมโปรตีนเข้าไป สุขภาพนางยังแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้ทานยาแก้ปวด แล้วก็ยาช่วยการหายใจ ตอนนี้มะเร็งนางก็ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ แต่ก็มีบางครั้งที่นางหายใจไม่ได้นะคะ นางเก่งมากเลย สมหญิงเป็นมะเร็งที่ปอดค่ะ แล้วก็นางก็เป็นเนื้องอกที่มดลูกนะคะ แต่นางมีความอดทนสูงมากค่ะ ส่วนไอ้หมูแข็งแรงค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับมาดามเค สาวอุดรคนพลัดถิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ